ฮันแน่ คืนนี้ map Return to Toilet Tower Defense มีอัปเดตนะครับผม เออ แล้วก็หนึ่งในสาเหตุที่น่าจะไม่โดนปิด map เห็นเขาบอกว่า map นี้เนี่ยทำการซื้อลิขสิทธิ์กับ map ต้นฉบับมาเรียบร้อยแล้ว ก็น่าจะรอดเนาะอ๋อแล้วก็ในส่วนของกล่องของขวัญเนี่ยปัจจุบันก็มีการแก้เรียบร้อยนะครับอ่ะอย่างของพี่เนี่ยสามารถกดรับได้แล้ว แต่บางคนบอกกดไม่ได้ อันนี้ไม่เข้าใจว่ะ ไม่เข้าใจเลยหรืออาจจะเป็นแค่บางคนหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ส่วนคอนเทนต์หลักในวันนี้นะครับ เราจะมารีวิวเจ้า Knife Titan Speakerguy นะครับ ซึ่งเอาจริงจากที่ดูข้อมูลเนี่ย map ต้นฉบับค่อนข้างจะโกงกว่าเยอะเลย ในที่ map ต้นฉบับเนี่ย slow ได้ด้วย แต่ map นี้น่าจะ slow ไม่ได้นะครับอ๋อแล้วก็ map ต้นฉบับอย่าง Toilet Tower Defense เนี่ยตัวนี้ เอ โอ อี ด้วยนะ แต่อันนี้ไม่เขียนก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่ามีหรือเปล่านะครับ ซึ่งเอาจริงเนี่ยพี่เองก็ยังไม่ได้เหมือนกันแต่ว่ามีน้องคนหนึ่งเนาะทัก Discord มานะครับว่ามีให้รีวิวนะครับผม ก็กราบขอบคุณน้องออซัมโอพีด้วยนะครับที่เอาตัวละครมาให้รีวิวนะฮะ โอ้ มี หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ตัวด้วย เอาจริงถ้าสมมติไปรีวิวเนี่ยแล้วความสามารถมันดันแบบอ่อนกว่าตัว ยู ที เอส ขึ้นมานี่บรรลัยเลยนะ อุตส่าห์ถือมีดแล้วถ้าแบบตัวถือมีดดันกากกว่า <laughs> ต้นฉบับตัวแรกเนี่ยคือแย่เลยสำหรับตัวนี้เนี่ยข้อดีอย่างแรกคือใช้เงินลงแค่ ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย นี่เป็นอะไรที่น้อยมากๆ แต่เราไม่รู้ไงว่ามันจะใช้เงินอัพเยอะหรือเปล่าเว้ย ถ้าพี่เลนใช้เงินอัพเยอะก็ชิบหายเหมือนกัน เอ๊ะเดี๋ยวนะ ไอตัวโมเดลตรงนี้มัน อ๋อ นี่มันร่าง ยู ที เอส เนี่ยว่ะ อัปเกรด Titan Speakerguy เนาะ แต่ที่เราใช้จะเป็นร่างถือมีด ซึ่งร่างถือมีดมันมาทีหลัง มันมาหลัง Hyper ไม่ใช่เหรอวะ ใช่ไหม พี่จำได้ว่า Hyper มันมาก่อนปะหรือว่าจำผิดวะทุกคน เออวะ <laughs> อาจจะจำผิดก็ได้ ใครใครจำได้ก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะ พี่เองก็เริ่มจำไม่ได้แล้ว มันนานแล้วอะ และก็เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปเริ่มรีวิวกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันคนละหนึ่งครั้ง และใครหาร้านค้าเติม Robux ราคาถูกก็ขอฝากร้านค้า Bew PaKorn ไว้ด้วยนะครับ Bew PaKorn ช็อปร้านซื้อขายตัวละครสินค้า Roblox ราคาถูก ล่าสุดมี map SpongeBob แล้วนะ มีตัวละคร tier S ราคาถูกให้เลือกซื้อมากมาย และนอกจาก map SpongeBob นะครับก็ยังมี map อื่นอีกด้วย อย่างเช่น map Fisch เองก็มีบริการต่างๆ มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้า หรือจะเป็นการรับฟาร์มเบ็ดต่างๆนะครับเรียกได้ว่ามีบริการแบบครบถ้วนเลยและยังมีบริการรับเติม Robux Robux แท้ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แถมถูกกว่าเติมเองด้วยนะ สินค้าและบริการมีให้เลือกซื้อเยอะขนาดนี้ ถ้าสนใจก็อย่าลืมนึกถึงร้านค้า Bew PaKorn นะครับ และด้วยความที่เจ้า Knife Titan Speakerguy เนี่ยมันใช้เงินวาง ห้าร้อย ใช่ไหมเพราะงั้นตานี้พี่จะอย่าเพิ่งวาง mech ละกันเนาะ เดี๋ยวเรามาลองวางแค่ตัวนี้ก่อน อ่า ช่วงแรกก็วางตัวทำเงินไป รู้สึกจะต้อง wave สามหรือเปล่านะ อ่า อาจจะต้อง wave สี่นะครับ เพราะใช้เงินลง ห้าร้อย หรือว่าเราควรวาง mech ก่อนวะทุกคน <laughs> ถ้าวาง mech ก่อนชีวิตมันก็จะสบายช่วงหนึ่งเนาะ เออเอาแย่แล้วไง mech สี่ร้อยต้องรอ wave ที่สี่เอิ่มเอาไงดี เอาเป็นรอดูก่อนแล้วกันนะครับ ลองแบบวางๆตอน wave สี่เนาะ อ่า wave สี่วางปุ๊บ นี่ damage หนึ่งพัน cooldown หนึ่งวิ แล้วก็ระยะ สามสิบ นะครับ อันนี้คือ ต่างจากต้นฉบับเลยอะต้นฉบับนี่คือ damage แรงมากจำได้ว่าต้นฉบับนี่ damage สองพัน เลยนะ แล้วก็เอ้ยแต่ระยะมัน ยี่สิบห้านี่หว่า อันนี้พี่ลองดูข้อมูลจากต้นฉบับมาด้วย แล้วคือใช้เงินวาง ห้าร้อย ก็จริง แต่ว่าขึ้นเลเวลสองเนี่ยใช้เงิน สองพัน มีแววนะ พี่ว่าเรามีแววน่าจะต้องวาง mech ก่อนว่ะ ถ้าไม่วาง mech เคลียร์ wave ไม่ทันจริงนะเนี่ยหลุดเยอะด้วย อ่ะ ตอนนี้ก็วาง mech อัพขึ้น สี่ แล้วกัน สัก สี่ หรือ ห้า ดีวะ สี่ใช้ แปดร้อย ห้าบวกอีกพันหนึ่งก็เป็น พันแปดร้อย เอ่อ อัพขึ้น สี่ ไปก่อนแล้วกัน อัพขึ้น สี่ ก็สามารถเคลียร์ wave ได้พอสมควรแล้ว เจ้า Knife Titan Speakerguy เนี่ยมันใช้เงินอัพขึ้นเลเวลสอง สองพัน นะ แต่ว่า cooldown ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะจาก หนึ่ง วิเป็น ศูนย์จุดห้า น่าจะดีอยู่นะ เอ้ยแต่ดีไซน์ ดีไซน์ตัวละครทำออกมาดีเด้อทำไปเล่นไป ถือว่าไม่แย่เลย ถือว่าไม่แย่ อ่ะ นี่เลเวลสอง damage สองพันห้าร้อย เอ้า ตอนนี้มีปืนสองข้างว่ะ ก็อันนี้เป็นปืนยิงสองข้าง damage สองพันห้าร้อย cooldown ศูนย์จุดห้า แล้วก็ระยะ สี่สิบ นะครับ เอาเรื่องอยู่นะ แต่ว่ามันใช้เงินอัพขึ้นขั้นต่อไปก็เอาเรื่องเช่นกันนะ <laughs> ใช้เงินแบบเยอะเลยอ่ะ ห้าพัน เพราะงั้นระหว่างนี้ก็อัพตัวทำเงินไปก่อนละกันนะครับ อัพทุกตัวให้ขึ้นสักเลเวล เลเวลสาม เลเวลสี่ละกัน น่าจะโอเคอยู่นะ แล้วดูใช้เงิน ห้าพัน ในการขึ้นเลเวลสาม คือคุณพี่เนี่ย damage เบากว่าต้นฉบับไม่พอยังใช้เงินอัพมากกว่าต้นฉบับอีกนะเนี่ย มันเป็นตัวละครที่กระโปงมากเลย <laughs> แต่ก็ไม่แน่นะ อาจจะต้องรอดู late game สักนิดหนึ่ง ยังคาดหวังไง เผื่อจะมีเหมือน เอ โอ อี รู้สึกตัว ยู ที เอส เนี่ย อัปเกรดให้ทาง Speakerguy ตอนแรกก็ไม่บอกนะครับว่ามี เอ โอ อี แต่พอเราอัพถึงประมาณเลเวลสี่ เลเวลสามนั่นแหละ มันก็มีตีกลุ่มเป็น เอ โอ อี เนาะ แต่ตัวนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกัน แต่ต้นฉบับมีนะ ต้นฉบับมี อัพขึ้นเลเวลสาม เอาวะ ดีไซน์เปลี่ยนเว้ย มีเลเซอร์ มี beam จากหน้าอก ตอนนี้เอาเรื่องนะเนี่ย damage สามพันห้าร้อย cooldown ศูนย์จุดสามห้า และระยะ สี่สิบห้า ใช้เงิน หนึ่งหมื่น ขึ้นเลเวลสี่ เฮ้ย ในการเก็บรายละเอียดเรื่องดีไซน์ตัวละครนี่คือดีเลย ดี น่าจะแบบเอาจากต้นฉบับมาทั้งดุน <laughs> แต่เลเวลต่อไปใช้เงิน หนึ่งหมื่น นะ เยอะมาก ระหว่างนั้นก็ขอทำการกลับมาอัพตัวฟาร์มเงินก่อนละกันนะครับ เอาตัวฟาร์มเงินทุกตัวให้ขึ้นเลเวลห้าไปก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยกลับมาอัพเพิ่มแล้วกัน wave ที่ ยี่สิบห้า ขึ้นเลเวลสี่ อู้ เพิ่มมีดเข้ามานะฮะ แล้วก็วงโจมตีจาก สอง วงเนี่ยกลายเป็น สาม วง ที่รู้นะฮะ วงนอกจะเป็นการยิงเลเซอร์จากหน้าอก วงตรงกลางจะเป็นระยะปืน และวงในสุดจะเป็นระยะของมีดนะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวเอาข้อมูลต้นฉบับให้ดูแล้วกัน สำหรับต้นฉบับจะมีทั้งหมดห้าเลเวลแต่อันนี้มีแค่สี่เลเวลนะครับแล้วก็ต้นฉบับตีแรงกว่า slow ได้รวมถึง เอ โอ อี ตีกลุ่มด้วยแต่ว่าอันนี้เนี่ยมัน damage ห้าหมื่น แล้วก็ cooldown ศูนย์จุดสองห้า ก็วิละประมาณ สองหมื่น นะครับ แล้วก็ระยะห้าสิบเนาะเอาง่ายๆคือข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไม่ไม่ได้ตรงกับต้นฉบับแล้วส่วนตัวอันนี้ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันว่าเขาพยายามหลีกเลี่ยงเรื่องลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนาะคือที่รู้เนี่ยมีการซื้อข้อมูลบางส่วนเช่นตัวละครเก่าๆ map อะไรประมาณนี้แต่ว่าตัวละครหลังจากที่มาหลังช่วงโดนแบนไปอ่ะไม่รู้ว่ามีการปรับใหม่ทุกตัวหรือเปล่าอย่างดีไซน์อันนี้กับต้นฉบับก็ไม่เหมือนกันนะ รู้สึกว่าในต้นฉบับมีดจะเป็นอีกสีหนึ่งด้วยป่ะแล้วก็จะมีลำโพงแค่ข้างเดียวนะอ่ะเดี๋ยวเอารูปมาให้ดู เอ้ยมันก็สองข้างนี่หว่าแต่ว่า ไอตัว map ก๊อปมัน อีกข้างหนึ่งเป็นแปลกๆป่ะวะรู้สึกไม่ไม่เหมือนกันนะน่าจะหลีกเลี่ยงเรื่องลิขสิทธิ์แหละเอาเป็นว่าในส่วนรวมๆนะครับไม่มี เอ โอ อี ตัวละครนี้ตีเป้าหมายเดี่ยวเท่านั้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยในการเคลียร์ wave ก็อาจจะช้าหน่อยหรือเปล่าแต่ว่า damage กับ cooldown มันเยอะมันเร็วนะก็อาจจะเคลียร์ wave เร็วก็ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่แต่ระหว่างนี้ขออัพตัวเงินให้ตันก่อนละกันนะฮะ อ่ะเพื่อเอาชัวร์ๆเดี๋ยวขอมาดูดีไซน์สักนิดหนึ่งละกันเอาใหม่นะเลเวลหนึ่งมีปืนมือซ้ายใช่ไหมพอขึ้นเลเวลสองก็จะมีปืนมือขวาโอเคแล้วก็เดี๋ยวพอขึ้นเลเวลสามเนี่ยจะมีเหมือนพวกคอพลังงานอยู่ตรงหน้าอกยิงเลเซอร์นะครับแล้วก็ขึ้นเลเวลสี่จะถือมีดอันหนึ่งเนาะเสียดายว่ะ ถ้ามันปามีดมันจะเท่มากเลยอะจริงๆนะเว้ยหรือว่ามันคนละตัวคนละร่างกันวะ พี่อาจจะคิดไปเองหรือเปล่า <laughs> พี่อาจจะคิดไปเองว่าเป็นตัวเดียวกับไอ้ map Toilet Tower Defense หรอ อ่ะแต่จากที่สังเกตมานะครับตัวละครนี้จะลำบากช่วงแรกเพราะว่ามันใช้เงินในการอัพเยอะมาก แต่พอประมาณช่วงสามสิบขึ้นไปเนี่ยเราสามารถผ่าน wave ได้ชิวๆเรื่อยๆเลย และก็จบ wave ห้าสิบโดยใช้เวลาไปประมาณสิบสองนาทีนะครับเอาจริงๆถ้าเล่นดีๆหน่อยอาจจะใช้เวลาประมาณสิบเอ็ดนาทีกว่าๆก็ได้อาจจะเร็วกว่านี้หน่อย อ่ะก็มาสรุปรวมๆแล้วกันนะครับสำหรับตัวละครนี้อ่าพี่ลืมสังเกตชื่อไปอย่างหนึ่งเว้ยตัวนี้ชื่อว่า Knife Titan Speakerguy ใช่ไหมแต่ว่าใน map Toilet Tower Defense เนี่ยมันจะเป็นอัปเกรดด้วยก็คืออนาคตอาจจะมีร่างอัปเกรดก็ได้เพราะงั้นที่เทียบมาก็อย่าเพิ่งนับรวมแล้วกันเนาะ ถ้าเอาไปเทียบกับ ยู ที เอส เนี่ยก็ส่วนตัวพี่ว่า ยู ที เอส ยังเคลียร์ wave เร็วกว่านะ ตอนที่พี่เล่นคนเดียวมันประมาณ เก้าถึงสิบ นาทีอะ ตัวนี้มันมีปัญหาเรื่องตีเป้าหมายเดียวนี่แหละแต่ก็นั่นแหละครับชื่อเขาไม่ได้เขียนอัปเกรดอะต้องรอดูว่าอนาคตจะมีร่างอัปเกรดหรือเปล่าเนาะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันหน่อยนะครับใกล้ หกหมื่น sub แล้วไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า